รายชื่อไอ้นี่มันเลวอยู่แล้วนะเดี๋ยวจัดการเลยนะครับเขาก็พูดเลยว่าไอ้ไอ้ตัวละครสำคัญเนี่ยบางตัวนะครับที่ไม่ใช่ท่านไม่ใช่บิ๊กต่อนะนะไอ้นี่มันเลวอยู่แล้วนะเดี๋ยวเขาจัดการเลยยิ่งทำให้ให้เชื่อมั่นว่าเฮ้ยเขาจะทำให้เราจริงนะครับแต่ว่าที่ต้องกักไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเรารอดูการกระทำนะครับแต่คำพูดเนี่ยทำให้เรารู้สึกอุ่นใจขึ้นแหละ
ที่จะไปไหว้พระในวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นการไปขอพรให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยให้ลุล่วงหรือเปล่า
อยากจะเอาเงินที่ ที่เป็นเงินบริสุทธิ์จริงๆนะจะเชิญชวนพี่ๆนักข่าวทำบุญด้วยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีคนที่อยากจะเอาหน้าอยากจะได้บุญแต่ว่าเอาเงินจากส่วยเอาเงินจากความ ไปขูดรีดเข้ามาเนี่ยนะครับเอาไปทำบุญนะครับเราก็เลยเอ้ยอย่างนี้เราเอาเงินที่เงินได้มาด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยเอาไปทำบุญกันดีกว่านะครับ
สมมุติสมมติถ้าอัจฉริยะดูอยู่แล้วเฮ้ยตั้มอยากไปทำบุญด้วย
ยินดีเลย มาด้วยกันนะครับมาทำบุญด้วยกันนะเมื่อก่อนเคยเดินด้วยกันอยู่ตอนทำหวยสามสิบล้านแรกๆแล้วที่เขาหักผมไปอ่ะนะครับแล้วก็มาแฉผมตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าวันนี้นะเขากลับมา ปรับปรุงตัวเองสมัยนะแล้วก็กลับมาแฉตำรวจนะสิ่งที่ที่ต้องต้องควรทำนะครับก็คือต้องแฉตำรวจนะไม่ใช่ว่าไปเอาใจเขานะถ้าเกิดว่ามาแบบนี้นะยินดีเลยนะครับแล้วจะลืมเรื่องบาดหมางในอดีตไปทั้งหมด
หรือเราควรจะเข้าไปหาเขาไหม
อ๋อไม่ครับผมคงไม่เข้าไปหาเขาอะครับนะแต่ถ้าเขาเขาเขาคิดได้ก็ก็มาบอกผมผมก็ยินดีนะครับ
อย่างนี้ในวงการยังสามารถมองได้ไหมว่ายังคงก็ยังแอบลึกๆยังไม่เบื่อไม้เมากันอยู่นั่นแหละนิดหน่อย
ก็จริงๆแล้วที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยสัมภาษณ์ถึงเขานะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ไม่เคยสนใจเอาจริงไม่เคยสนใจเลยนะครับเพราะว่าคดีที่ฟ้องมาเนี่ยนะทนายคนเดียวกับทางบิ๊กต่อเนี่ยเคยฟ้องมาหกคดีหมิ่นประมาททุกคดีเลยนะครับปราจีนสามคดีสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับแล้วก็นนทบุรีมั้งอีกคดีหนึ่งนะครับยกฟ้องหมดทุกคดีผมสู้ทุกคดีนะไม่เคยไม่เคยมาขอให้มาไกล่เกลี่ยนะครับและคดีที่ผมฟ้องเข้าไปเรื่องหมิ่นประมาทที่ศาลตลิ่งชันศาลก็พิพากษาว่ามีความผิดแล้วแต่รอลงอาญาให้นะครับคดีที่แพ่งคดีแพ่งไปฟ้องที่ศาลสมุทรปราการศาลให้จ่ายตังค์ทุกวันนี้ก็ยังไม่จ่ายตังค์ผมเลยนะครับ
มีแนวโน้มที่ตัวละครอื่นๆจะเพิ่มเติมในการในการที่พี่ตั้มจะยื่นตรวจสอบตรงนี้อีกไหมครับ
ละครหลักๆนะครับก็คือคนที่อยู่ในเส้นเงินนี้เอาเอาเอาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับไม่อยากจะขยายไปเยอะเกินพอเราขยายไปเยอะเกินเนี่ยเดี๋ยวไอ้งานที่เราต้องการที่อยากจะทำนะครับมันไม่สำเร็จนะครับเพราะว่ามันข้อมูลมันเยอะเกินครับเราทำให้สำเร็จไปทีละงานถ้าเกิดตรงนี้สำเร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำจุดอื่นต่อ
แสดงว่ามี
ก็มีครับเดี๋ยวยังไงเรามีต่อแน่นอนแต่ขอเราทำให้สำเร็จเป็นอย่างๆไป
แสดงว่าพี่ตั้มค่อนข้างมั่นใจในหลักฐานที่ตัวเองมีอยู่ใช่ไหม
มั่นใจครับ มั่นใจว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำอะนะครับนะบางคนอาจจะมองว่าเรารับงานใครมานะครับแต่ท้ายที่สุดอะมันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติแน่นอนนะครับแล้วคนที่เสี่ยงภัยก็คือผมนะครับแล้วก็หลักฐานที่เอามาเนี่ยไม่มีหลักไม่มีหลักฐานปลอมนะครับมันเป็นของแท้ทั้งนั้นนะใครจะกล้าของแท้ไอ้ของปลอมออกมาเล่นงานคนแบบนี้ไม่มีทางครับ
หลายคนก็มองว่าก่อนหน้านี้พี่ตั้มหายไปแล้วอยู่ก็กลับมาแบบแฉเรื่องนี้เลยมันเกิดอะไรขึ้น
คือที่หายไปอะนะครับตอนนั้นน่ะเราก็โดนมรสุมทัวร์ลงลูกใหญ่อะนะครับมันก็ทำให้เรากลับมาคิดแหละ ว่าเอ้ย ที่ผ่านมาเนี่ยเราเปลี่ยนไปหรือเปล่านะจากที่เราใส่เสื้อยืดช่วยเหลือประชาชนนะครับเราเป็นทนายประชาชนเราเกิดมาจากตรงนี้นะครับมันทำให้เราได้ตึกตรองส่วนหนึ่งต้องบอกตรงว่าเป็นเพราะพี่ชูวิทย์เลยนะนะครับทำให้เราคิดได้นะเอ้ยเราก็เลยคิดว่าเรื่องนี้ที่เราจะออกมาแฉเนี่ยเราอยากจะกลับมาใส่เสื้อตัวเดิมที่เป็นทนายตั้มคนเดิมหรือเป็นไอ้ตั้มนะครับเพื่อที่จะได้กลับมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องแบบแบบเดิมอะที่เราเคยทำมานะครับแล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อใครจริงๆนะเราทำเพื่อสังคมเราทำเพื่อประเทศชาตินะครับยอมเจ็บยอมตายเลยเรื่องเนี้ย
เพจอ่ะ
อย่างหลาย อย่างหลายเพจที่มีการจับจ้องพี่ตั้มอยู่เนี่ยค่ะจะมีการแบบว่าดำเนินการอะไรกับเขาไหมคะ
หมายถึงเพจไหนฮะ
หลายๆเพจที่แบบออกมาว่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ครับปกติแล้วอ่ะคือผมก็ไม่ค่อยจะไปสนใจพวกเพจอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าผมก็มีความคิดว่าเขาอาจจะไม่ชอบเราอะไรก็ได้และมันคือเหตุผลของเขานะครับแล้วต่างคนก็ ต่างความคิดอ่ะบางคนก็ชอบเราบางคนก็ไม่ชอบเราผมก็ไม่เคยเอาไป เอ่อฟ้องร้องอะไรนะนอกจากบางคนที่มันใส่ร้ายเราจริงๆแต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นเรื่องเล็กน้อยส่วนมากจะปล่อยผ่านเพราะว่าเราไม่ไปสนใจ เรื่องเล็กๆอะครับถ้าไปสนใจเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เราไม่สำเร็จแน่นอน
สภาพจิตใจตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่ว่าทนายโดนกระแสแบบถาโถมเข้ามา ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราดีขึ้นนะครับหลังจากที่เราเราคิดได้มาแล้วก็เรามาทำเรื่องนี้ประชาชน support เรานะครับยิ่งทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำต่อไป
เพจของพี่ตั้มที่ที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้ กับพิกัดที่ถูกปักไว้ใน Google Map ที่มันเคลื่อนไปเนี่ยตอนนี้มีการแก้ไขแล้วหรือยัง
เออเพจกลับมาใช้ได้ปกติแล้วนะครับส่วน map เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เออทีมงานผมจัดการได้หรือยังเพราะผมยังยังไม่ได้ลองนะครับแต่ก็ยังงงอยู่เลยไอ้ Google Map เนี่ยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยส่งให้พี่ๆนักข่าวอะครับมันก็ไปตรงตลอดแต่นี่มันย้ายไปอีกที่หนึ่งเลยห่างไปตั้งหลายกิโลจนวันนั้นเราเกือบจะไม่ได้แถลงข่าวกันนะครับไม่ทราบจริงๆว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ได้แล้วหรือเปล่า
คิดว่าขอถามคำถามเดิมที่เคยถาม คิดว่าจนตอนเนี้ยเรื่องเนี้ยเพจกับพิกัดที่มันมีปัญหาเนี่ยคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับที่พี่ตั้มออกมาแฉหรือเปล่า
เพจเนี่ยอาจจะเป็นคนรายงานนะครับส่วนพิกัดเนี่ย ผมผมไม่รู้จริงๆว่ามันใครคนนอกมันสามารถมาแก้ได้หรือเปล่านะมันมาแก้ของของเราได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือยังด้วยตอนนี้
ครับ
อย่างเรื่องนี้ทนายตั้มก็ยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้รับส่วยอะไร
ผมเหรอ เราไม่ได้ไม่ได้รับอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่อะไรที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วถ้าเกิดว่าผมไปเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมคงจะไปแฉหรอกครับ คงจะไม่แฉนะ
จากเมื่อเช้าเนี้ยค่ะที่ทนายเดินทางไปพบกับบิ๊กอ่า
บิ๊กเต่า
ได้ส่งใช่ค่ะบิ๊กเต่าค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกโอเคนะครับ โอเคนะ ก็ เขาก็ให้ความมั่นใจกับเราได้เยอะขึ้นนะครับ ในเรื่องของเอ่อว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบอะไรตามที่เราขอทุกทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะไปตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่ม ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยที่เราจะไป ให้การนะครับ เราก็จะให้ทุกอย่าง แล้วก็หลังจากที่เราให้การเสร็จ เราก็จะเอาเอ่อ ตัวพยานที่เราเป็นสายลับของเราเนี่ยเอามาให้เจอกับทางรองเต่าด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีพยานก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้นแล้วนะครับ จะได้ให้เขามาให้การว่าแชทอันเนี้ยคุยกับใคร โอนเงินให้ใครนะครับ มันจะได้เปลี่ยนแปลงระบบให้ได้ นะครับ
แล้วคือวันอาทิตย์นี้คือจะเป็นหลักฐานทั้งหมดที่เรามีเลยใช่ไหมคะมอบสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้เราส่งหลักฐานแล้วครับแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยเอ่อผมจะเป็นคนให้การ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะไปชี้เลยว่าเส้นเงินไปนามสกุลนี้นะ ให้ตรวจสอบยังไง มีการโอนกี่ครั้งนะ นับตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหน
ค่ะ
นะครับ เอาให้มันชัดเจน
ก็คือหลักฐานนี่คือครบหมดแล้วถูกไหมคะหรือว่า
หลักฐานครบหมดแล้วครับ
อย่างเรื่องความปลอดภัยอะค่ะ ตัวพี่ตั้มเองแล้วก็ครอบครัวต้องแบบระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้ในการ
คือจริงๆแล้วผมให้ภรรยาผมนะ กับลูกๆเนี่ยอยู่ที่ปลอดภัยแล้วด้วยจริงๆ แต่ตัวภรรยาผมเนี่ยเขาก็เป็นห่วงผมนะครับ เขาก็ ก็เลยกลายเป็นว่าตามไปด้วยกันทุกที่นะครับ เขาก็คือก็กลัวว่าเราจะไม่ไม่ปลอดภัยอะครับ แต่ว่าลูกๆอยู่ที่ปลอดภัยนะครับ
อย่างเรื่องนี้มัน แบบเป็นแบบสะเทือนวงการตำรวจเลย
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ซึ่งไม่เคยมีใครออกมาแฉเรื่องแบบนี้มาก่อนนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ มันสะเทือนแน่นอน
ก่อนที่เราจะออกมาแฉอย่างเงี้ยเรามีความแบบชั่งใจไหมว่าฉันจะโดนอะไรไหมหรือมีความกังวลอะไรไหมคะ
เตรียมใจไว้แล้วครับว่าจะโดนฟ้องคดีโดนแน่นอนนะครับ หรือจะโดนกลั่นแกล้ง โดนดิสเครดิตนะครับ โดนแฉคืนนะครับ ถึงออกตัวว่าอ๋อผมไม่ใช่คนดีจะแฉคืนก็แฉมาเลย แต่สิ่งที่คุณแฉผมอ่ะ สังคมได้ประโยชน์ไหม แต่สิ่งที่เรากำลังแฉจะแฉอยู่เนี่ย มันเป็นส่วนรวมมันได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมออกมาทุกครั้งก็โดนแฉทุกครั้งอยู่แล้วนะ มันน่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่มีอะไรให้แฉแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ยนะครับ
ก็คือเรื่องของเรานี่คือก็มีคนออกมาแฉเรื่อยๆถูกไหมคะเวลาเรามีประเด็น
ใช่ ตอนนั้นก็มาหาว่าเราทำเว็บพนัน อย่าเรียกว่าการแฉดีกว่านะครับ เรียกมาการใส่ความดีกว่านะครับ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยทุกคนก็รู้แล้วนะครับ พี่ชูวิทย์เขาก็รู้แล้ว เขาถึงทำหนังสือมาขอโทษเราไงครับ นะ คือบางทีเนี่ยเราไม่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ตัวในทันที เราปล่อยให้เวลามันผ่านไป แล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยทุกคนเห็นความจริงเองก็ได้ นะครับ
อาทิตย์หน้าเห็นว่าจะมีทีเด็ดใหญ่เลยอันนี้ยังไงพอจะแง้มๆได้ไหม
ยังก่อนครับ เดี๋ยวไปทำบุญก่อนวันเสาร์
อยากบอกวัดได้ยังครับพี่
นั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ค่อยบอก เดี๋ยวค่อยส่งหมายนักข่าว โอเคนะ มีใครอยากจะถามอะไรไหม
ทนายตั้มมีความกังวลอะไรต่อจากนี้บ้าง
ก็ กังวลของเรื่องของพยานหลักฐานนั่นแหละนะที่ตอนนี้ก็มั่นใจขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าท่านรองเต่าท่านก็จะทำให้ให้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรอดูก่อนว่าถึงเวลาทำเนี่ยท่านจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
อย่างตัวหลักฐานเนี่ยจะมีอะไรมีจะมีข้อมูลชุดใหม่มาไหมคะหรือว่าไม่มีแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้จริงๆแล้วผมมีข้อมูลชุดใหม่ที่สำคัญอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่อยากออกออกสื่อโซเชียลนะครับ เดี๋ยวแต่ทุกคนต้องได้เห็นครับ
อยากบอกอะไรกับประชาชนที่กำลังติดตามสถานการณ์ เรื่องนี้อยู่ไหม
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็วันนี้ทนายตั้มคนเก่ากลับมาแล้วนะครับวันนี้เราออกมาทำเพื่อสังคมด้วยกันเราออกมาแฉขบวนการส่วยนะครับอย่าให้มันมีแบบนี้ที่ไปกดขี่ข่มเหงชาวบ้านเนี่ยนะครับเพื่อที่เอาส่วยคนละห้าร้อยคนละพัน ตามร้านต่างๆอีกนะครับเอาออกมาสู้ด้วยกันนะครับ
คิดว่าการแฉในครั้งนี้ บทสรุปแล้วมันจะแบบว่าเหมือนเป็นการทำทำความสะอาดวงการแบบหมดจดเลยไหมหรือว่ายังไง
ถ้าหมดจดได้เลยนี่มันเป็นโอ้โหอะไรที่ผมแบบจินตนาการแล้วก็ฝันมากแต่ว่าอาจจะฝันมากไปนะครับแต่ขอให้ลบส่วยอะไรได้สัก เสี้ยวหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนี่โอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วนะครับ
ทางครอบครัวว่ายังไงบ้างครับ
ครอบครัวโอเคครับครอบครัว support ครอบครัวก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ทีนี้ที่มีมีพูดไปถึงประเด็นของสมาคมสื่อ ตรงนี้ครับพี่ตั้มคือ ถ้า คนคนนั้น บังเอิญว่าเราบังเอิญว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคแล้วเขาทำข่าวขยี้พี่ตั้มลงไปเลยอย่างเงี้ยพี่ตั้มเตรียมรับแรงกระแทกตรงนี้ป่ะ
ก็เตรียมครับไม่เป็นไรครับก็คือเราก็บอกไปชัดเจนแล้วนะครับว่า เออเขาไม่ได้โอนเงินเข้าสมาคมนะครับแต่โอนเงินเข้าอุปนายกเป็นรายเดือนนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับเดือนละ หมื่นห้าพัน แรกๆตอนหลังเพิ่มเป็น สามหมื่น เพิ่มเป็น ห้าหมื่น นะครับถ้าเกิดว่านักข่าวคนนั้นนะอยากจะมาโจมตีผมนะครับก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่ายังมีนักข่าวดีๆอีกเยอะที่จะให้ความเป็นธรรมกับผมนะครับ ต้องขออนุญาตก่อนนะเดี๋ยวพอดีผมต้องไปอีกรายการหนึ่งเดี๋ยวกลัวไม่ทัน ช่องแปดมาช้าไป
ขอขอเดี๋ยว
โอ้ย
แป๊บเดียวพี่
เราทันไหม
ไปที่ไหนต่อคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดูเวลากันด้วยเดี๋ยวผมกลัวไม่ทัน เดี๋ยวขอดูตารางคิวก่อนผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแล้วพูดยาวๆแล้วมันมันก็เริ่มล้า โมง เอาไม่ไม่ไม่เดี่ยวขอขอห้านาที